กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมวันนี้ครับ Lineage สอง Mobile นะฮะก็มีการเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวเกมเนี่ยยังเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีอยู่นะ ก็คือเป็นเซิร์ฟเกาหลียังไม่ได้มีงอกออกมานะครับ แค่เขาเพิ่มภาษาอังกฤษเข้าไป วิธีการเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ดูด้านขวาล่างนะครับ มันจะมีคำว่า setting อยู่เห็นไหมครับอ่าถ้าใครเพิ่งโหลดมาเนี่ยมันจะเป็นภาษาเกาหลี เพราะฉะนั้นให้จำเมนูเอาก็แล้วกัน ด้านขวาล่างรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะมีตัวของการปรับภาษาอยู่ที่เมนู ด้านซ้ายเห็นไหมครับ บรรทัดที่ สาม คือ language นะครับ เนี่ยมันจะมีปรับภาษาอังกฤษ อ่าเพราะฉะนั้นใครที่เป็นภาษาเกาหลีให้จำลำดับของเมนูเอาก็แล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะก็ปรับให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีการดาวน์โหลดเพิ่มเติม แล้วก็มันจะให้เราปิดเกมเปิดใหม่ แล้วมันก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่นั้นจบ ส่วนคนที่เคยเล่นมาก่อนตอนเซิร์ฟเกาหลีมาใหม่ๆ ตัวละครยังอยู่นะครับ ยังของผมก็ยังอยู่ นะวิธีการล็อกอินก็ใช้โซเชียลได้เลย พวกเอ่อ Facebook Google Play อะไรเงี้ยได้หมดนะครับ นี่ตัวที่ผมเล่นเห็นไหมครับ สเกลอาจจะแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าอันนี้ผมเล่นใน iPad นะ แล้วก็ขยายหน้าจอเอานะครับ เดี๋ยวสร้างตัวละครใหม่ให้ดูก่อนแล้วกันว่า ตอนนี้มีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเผ่ามนุษย์เนาะ ส่วนอาชีพอยู่ด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่ามี warrior นะครับ มี raider นะ อันนี้ ก็ใช้มีดนะครับ นี่ก็มี Archer ก็นักธนูเนาะ แล้วก็มี Wizard นะครับ เป็นนักเวท แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Cleric นะครับ ที่คราวนั้นผมเดาไว้ถูกด้วยเว้ย เพราะตอนนั้นมีแต่ภาษาเกาหลีผมอ่านไม่ออกไง อันนี้เป็น Cleric นะครับ ส่วนอาชีพแรกเป็น Knight นะครับ คือเรียกได้ว่ามีอาชีพที่เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้ว ตอนที่เกาหลีเปิดใหม่ๆไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะ มันจะแบบบางอาชีพยังไม่มาอะไรเงี้ย ส่วนเผ่าต่อไปนะครับเป็นเอลนะครับ ก็จะเห็นว่า หก อาชีพเลือกได้หมดแล้วนะครับ ชื่ออาชีพก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เห็นไหม ส่วนแต่ละเผ่าต่างกันยังไงดู status ครับ status ของ Lineage สอง Mobile เนี่ยจะสามารถอัปเกรดได้นะ จะไม่เหมือนใน พี ซี ที่มันอัปเกรดเพิ่มเติมไม่ได้ แล้วต้องไปหารอยสักมาใช่ไหมเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง status หลัก แต่อันนี้คือได้นะครับ เวลาเราเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปมันจะมีจำจำไม่ได้ละสิบหรือ ยี่สิบอ่ะมันจะมี status ให้เราอัพเพิ่ม ต่อไป Dark Elf ครับ Dark Elf ก็มีอาชีพมาเพิ่มเหมือนกัน ตอนนี้ก็มี ห้า อาชีพด้วยกันนะครับ ก็มี Warrior นะครับ มี Assassin อ่าแล้วก็มี Ranger แล้วก็มี Wizard นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น Oracle นะครับ คือมันก็สายคล้ายๆกันนั่นแหละ ให้ดูสัญลักษณ์เป็นหลัก มันเปลี่ยนแค่ชื่อของคลาสอะไรเงี้ย skill เล็กๆ น้อยๆละมั้งต้องมั้งเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นอาชีพอื่น ส่วน Orc นะครับ ก็ยังมีอาชีพน้อยอยู่นะครับ ก็คือมี Barbarian นะครับ มี Shooter นะครับ แล้วก็มีตัวของ Warlock คือนักเวท อันนี้เป็นนักเวทนะครับ แล้วก็เผ่าคนแคระนะครับ ก็มี Knight นะฮะ มีเอ่อ Warrior นะครับ แล้วก็มี Rogue แล้วก็มี cleric นะครับเป็นอันสุดท้ายนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะเห็นว่ามันก็คล้ายๆกันทุกเผ่านั่นแหละ แต่ว่ามันมีมากกว่าตอนที่เปิดเซิร์ฟเกาหลีหลายสิบอาชีพเลยนะเนี่ย ตอนเกาหลีมานี่คือแบบว่าล็อกไว้หลายอันมาก สมมุติแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น elf wizard กันแล้วกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่มีเลือกเพศนะครับ มันจะมีแค่เผ่า เผ่ามันจะ fix เพศมาเลย อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับเดี๋ยวลองตั้งชื่อใหม่ก่อน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวละครนะ คือเราสร้างมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลยทันทีนะครับ และเวลาลบตัวละครนะ เขาบอกว่าต้องให้ตัวละครเลเวลหกสิบก่อน แล้วต้องใช้เวลา เจ็ด วันในการลบ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ <laughs> ตามนี้ ขอเล่นตัวเดิมก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับที่ผมเล่นไว้นะครับ ก็เป็น cleric นะครับ ไปเลย โอเคครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าภาพของเกมจะค่อนข้างสวยงามเลย ทั้งนี้อยู่ที่สมรรถนะของเครื่องด้วยนะครับ คือมันใช้ Unreal Engine ไง ประกอบกับ Lineage สอง เนี่ยมันกราฟิกค่อนข้างดูดีอยู่แล้วนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ดูด้านขวาบนครับ แน่นอนแนว เอ็ม เอ็ม โอ Auto จากเกาหลี <laughs> นะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับ เอ็น พี ซี หรือว่าการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีคำสั่ง warp ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะกด บริเวณด้านขวาของ quest จะมีบอกว่า warp เนี่ยฟรีหรือเสียตังค์นะครับ บางทีเรา warp ก็ไม่เสียตังค์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินก็ลองแตะบริเวณ quest ดูนะครับ ด้านขวาเนี่ยมันจะมีเป็นรูปลูกศรอยู่นะครับ ก็จะ warp ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการต่อสู้กันดีกว่า เดี๋ยวขอสู้แถวนี้เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามอน quest ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยลืมไปแล้วไกลมากครับผม เดี๋ยวเดินแถวนี้ก็แล้วกัน มอนน้อยอ่ะ นี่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  อ่าเวลาปล่อย bot ก็มีครับ ดูด้านขวาเห็นไหมมี auto hunt นะอย่างที่ผมบอกกันแหละ ว่ามันก็แนว เอ็ม เอ็ม โอ Auto จากเกาหลีนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนความพิเศษของเกมนี้เหรอ ถ้าพูดถึงความแตกต่าง แตกต่างกับ เอ็ม เอ็ม โอ อื่นอย่างไร คือเกมนี้ map มันกว้างมากนะครับ ถ้าเทียบกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ในมือถือเกมอื่นๆนะ เกมนี้จะ map ค่อนข้างกว้างนะครับกว้างแบบกว้างมากอ่ะ แล้วก็คนในหน้าจอเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถไปดูบรรยากาศตอนเปิดเกมแรกๆได้ ที่รีวิวเซิร์ฟเวอร์เกาหลี คือคนมันแน่นมากอ่ะ แล้วมันเดินผ่านกันไม่ได้ด้วยนะ มันก็ยืนอ๋อกันแบบ <laughs> คนเยอะมากจริงนะครับ นี่ขนาดแบบเพิ่งมีภาษาอังกฤษนะ คนก็ยังเล่นอยู่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือเลเวลยี่สิบห้าเองนะ ตัวผมเนี่ย ก็คนยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ คนอื่นน่าจะไปเวลเจ็ดสิบแปดสิบกันหมดแล้วมั้ง อ่านั่นแหละก็จะเห็นว่าการโจมตีแอนิเมชันมันอาจจะเก้งก้างไปนิดนึงครับ เห็นไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลก็แล้วกันครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละ bot ปล่อยสกง skill อะไรไปนะครับทีนี้เรื่องของการอัปเกรดสกง skill เนี่ยผมต้องบอกว่าไงดีคือ skill ของเกมนี้มันจะไม่ได้ขึ้นตามเลเวลเหมือนเกมอื่นนะเราต้องกลับไปที่เมืองครับแล้วในเมืองเนี่ยมันจะมีหนังสือ skill ให้เราซื้อซึ่งค่อนข้างแพงต้องเก็บเงินทำ quest เก็บงงเก็บเงินแล้วก็จะมี skill มากขึ้นด้านล่างเห็นไหมครับผมเป็นพระไงก็คือจะมี skill แบบ heal skill อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ลองกดใช้ skill ดูก็ได้มีมี skill โจมตีด้วยนะครับเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ เห็นป่ะอย่างที่เห็นนะว่าไม่ได้อลังการอะไรเท่าไหร่นะครับ heal ก็มี เนื่องจากเป็น cleric มี heal ครับผม แล้วก็มีให้เลือกเลยนะว่าจะ heal ตัวเองหรือ heal monster <laughs> ถ้าเป็น monster ประเภทพวกอันดง undead ผีดิบน่าจะน่าจะสร้าง damage แทนได้นะอะไรอย่างนี้ นะก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเก๊ๆกังๆไปนิดนึงครับแอนิเมชันการต่อสู้ แต่ว่ายอมรับนะภาพสวยสวยมาก นี่เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นอื่นๆของเกมนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอกลับเมืองก่อนนะครับวิธีการกลับเมืองก็มีสองวิธีครับด้านขวาล่างเห็นไหมมันมีคัมภีร์กลับเมืองอยู่ด้านขวาล่างสุดของหน้าจอเลยผมมีอยู่แปดใบ กดตัวนั้นก็ได้ครับมันก็จะ warp กลับเมืองหรือเราจะกดที่แผนที่ก็ได้ แล้วเราก็เลือกไอ้ที่เป็นเมืองอ่ะเราดูก็รู้แล้วใช่ไหมอันไหนเป็นเมืองอันไหนเป็น dungeon เห็นไหมครับอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นแคมป์นะครับเนี่ยเป็นแคมป์ อ่าอันเนี้ยเป็น dungeon เห็นไหมครับทางเข้า อ่าอันนี้เป็นหมู่บ้านเห็นไหมครับอ่าก็ลองดูแล้วกันนะครับหรือว่าเราจะไปเมืองดี เอ่อถ้าเป็นเมืองก็คือให้ดูด้านซ้ายครับเนี่ยเผื่อเราจะไปอ่ากรูดิโอใช่ไหมครับอ่ากรูดิโออะไรเงี้ยก็ได้นะคือมันมีแบบหลายที่อ่ะเราดูสัญลักษณ์เอากันแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ในภูมิภาคดีออนไงเพราะนั้นก็อาจจะกลับเมืองดีออนก็ได้ก็จะเห็นว่ามันเสียค่า teleport เห็นไหมด้านขวา เราจะเดินก็ได้นะเราจะ teleport ก็ได้เกมไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าผมมีคัมภีร์กลับเมืองอยู่ผมก็กลับเมืองเลยกันแล้วกันนะครับไป เวลากลับเมืองก็จะกลับอย่างนี้เลยครับ แทบจะไม่มีการตัดฉากเลย warp เท่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูในเมืองก่อนกันแล้วกันนะครับในเมืองเนี่ยให้ดูด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีแผนที่ใช่ไหมแล้วมันมีรูปคนด้วยถ้าเกิดเรากดที่รูปคนน่ะมันจะมี list รายการอยู่ครับว่า เอ็น พี ซี คนไหนเนี่ย มันอยู่ตรงไหนและทำอะไรได้บ้างครับหรือถ้าเกิดรูปปักหมุดเนี่ยอันนี้ก็คือเอาไว้แบบทำการ mark location ไว้คือ save จุดอะ แต่ว่าไม่รู้จะ save ไปทำไมนะก็ไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ็น พี ซี กันละกันที่สำคัญนะครับคนที่สาม สองคนแรกมันเป็นกิจกรรมครับก็แวะว่างๆแวะไปดูก็ได้ไปดู General Merchant ก่อนนะครับคนนี้คือซื้อขาย potion นะครับแล้วก็กระสุนวิญญาณอะไรพวกเนี้ย อ่าก็อย่าลืมมาซื้อนะครับวิธีการซื้อก็แค่แตะแล้วก็กด บวกนะครับเห็นไหมจะซื้อเท่าไหร่ potion มันจะไม่มีการซื้อจากด้านนอกนะมันจะต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับที่ในเมืองตามเมืองนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้ได้ครับผม ส่วน potion จะเห็นว่ามีส้มด้วยใช่ไหมครับ แต่ส้มเนี่ยมันจะไม่สามารถ auto ได้ เราต้องกดเองอ่าเราต้องกดเอง เพราะนั้นก็ซื้อ red ไว้อะดีแล้วนะครับ กระสุนวิญญาณถ้าขาดก็ซื้อได้ แต่เกมมันแจกเยอะนะ ยกเว้นว่าเราปล่อย bot ยาวๆ แล้วไม่ยอมทำ quest อะไรเงี้ย มันก็จะมันก็จะหมดง่ายนะครับ โอเค อันนี้คือซื้อ potion ซื้ออะไรต่างๆนะครับ คนที่สามนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย N h a s เหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว N h a s อันนี้คือจะเป็นตัวของรูปปั้นเอาไว้รับ quest ประจำวัน อ่า ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว quest หลักเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เราก็มาที่รูปปั้นตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมันจะมี quest ให้รับเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะให้เราไปฆ่ามอนนู่นนั่นนี่ แล้วก็จะมีของรางวัลสุ่มมาด้วย ส่วน อี เอ็กซ์ พี เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อยนะ <laughs> ค่อนข้างน้อย แต่เราก็สามารถรับไว้ได้ครับ เราไปได้สูงสุดหก quest พร้อมกัน เนี่ยเผื่อแบบเราไปลุย quest หลักไม่ไหวนะครับ ก็มารับ quest ได้นะครับ แล้วมันมีคนที่อยู่ข้างๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแตะแตะแตะก่อน ต้องแตะที่รูปนะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยมันก็คือจะเป็น item ที่เอาไว้ให้เราแลก โดยเราใช้แต้ม อันนี้แหละ Oracle Token แต้มนี้ก็ได้จากการทำ quest ไอ้ที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลองดูได้ว่าเราจะซื้อสกง skill อะไรหรือเปล่า เนี่ยมันมี skill ขายด้วยเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดเราไม่รู้ skill ไหนทำอะไรได้ แตะค้างไว้ที่รูปครับ มันจะมีบอกเห็นไหมว่าเนี่ยคือจะทำให้ เอ็ม พี มากขึ้น อ่าก็คือเป็น passive skill นั่นเองครับนะแตะค้างไว้อันนี้ไว้ทำอะไรอ่าทำให้อ่าป้องกัน skill มากขึ้นเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีบอกอาชีพ โดยโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้หนังสือที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นหนังสือที่อาชีพเราเรียนได้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะครับ ก็คือคนที่สี่ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือ Stash Keeper ก็จะเป็นคนที่เอาไว้ฝากของนั่นเอง เนื่องจากเกมนี้มันมีน้ำหนัก อ่าน้ำหนักเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามันเต็มเนี่ยมันหนักเกินไปมันก็จะทำนู่นทำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเอาของสำคัญสำคัญเอามาฝากไว้ที่นี่เห็นไหมครับอ่าเราจะฝากอะไรเราก็แตะอย่างเช่น potion ผมซื้อมาเยอะเกินไปผมก็แตะแล้วก็แตะนะครับอ่ะเอาเก็บไว้สักเท่าไหร่ดีอะห้าสิบแล้วกัน อืมก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าก็ใส่ไปนะครับ ก็กด deploy ได้เลยนะครับ deposit deposit โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้แหละก็คือการฝากการถอนก็ทำคล้ายๆกันแค่มันอยู่ฝั่งซ้ายก็ทำออกมาแค่นั้นเองนะไม่มีอะไร อ่าคนต่อไปครับ skill merchant นะครับ คนนี้ก็คือหนังสือ skill ที่ผมบอกเลยแหละครับ ซื้อมาแล้วเราก็ต้องกดเรียนด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างแพงนะ <laughs> ค่อนข้างแพงอะนะห้าแสนห้าแสนสามแสนสองแสนอะไรเงี้ยพอเราซื้อหนังสือมาแล้วอย่าลืมใช้นะครับ วิธีการใช้ก็ ดูกระเป๋าด้านขวาบนครับ เนี่ยมันจะมีกระเป๋า เวลาเราจะใช้ของอ่ะเราแตะสองทีที่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าหนังสือ skill หรืออะไรเงี้ยเหมือนกันนะ แตะสองทีนะครับ แตะสองที อ่าก็จะเป็นการใส่แล้วก็การเรียน skill พอเราเรียน skill แล้วเนี่ยให้ดูด้านบนนะครับ ที่มันมี option อยู่นะครับ มันก็จะมีเมนู skill เห็นปะ อ่าแล้วเราก็สามารถลาก skill มาใส่ได้ ไม่ไม่ได้ลากครับ แตะแตะอย่างเดียว อย่างเช่นอย่างเงี้ยแตะแล้วก็เอาไว้ด้านล่างใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็จะเป็น shortcut ไปนะครับ บาง skill มันจะ auto ได้ บาง skill จะ auto ไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหน auto ได้ auto ไม่ได้นะครับ ก็คือ ไอ้ตรง shortcut นะครับ เราสามารถสไลด์ลงได้นะ สไลด์ลงนี่คือ auto นะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตอนผมเดินเดินอยู่ ตัวละครมันจะพยายามฮิวตัวเอง เพราะว่าเลือดมันยังไม่เต็มอ่ะ เออ เพราะว่าผมตั้ง auto ไว้ บาง skill จะเลื่อนลงมาไม่ได้นะครับ แล้วก็บาง skill ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ auto อ่ะเราก็สไลด์ขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือการ auto skill นะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ auto ได้ทุกท่า มันไม่ได้ auto ได้ทุกท่านะครับ อ่า ก็ลองดูกันละกัน การจัดสกง skill ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า เอ้า มันมี skill ของอาชีพอื่นด้วยเหรอ ใช่ครับ จะบอกว่าจุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ มันจะมี ระบบ คลาสขึ้นมานะครับ เห็นไหมบรรทัดที่สองอันแรกเลยระบบคลาส ระบบคลาสคือ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวละครหลักเนี่ย เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนคลาสได้ อันนี้โอเค ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็คือจะเหมือนอา Lineage ธรรมดาใช่ไหมเลเวลถึงตามนั้นตามนี้เปลี่ยนคลาสได้ แต่พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะมีระบบการ์ดเว้ย พอเราได้การ์ดมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้ดูด้านขวาล่าง class transfer เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยสร้างตัวละครตัวเดียว แล้วเราก็สามารถที่จะไปเล่นตัวละครอื่นๆก็ได้ แต่ว่าตัวละครตัวที่เราจะไปเล่นเนี่ยต้องมีการ์ดมาก่อน ซึ่งการ์ดก็ได้จากการเปิดกระป๋องเอ่ยได้จากกิจกรรมต่างๆ เอ่ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยซึ่งดูดิ นี่คือการ์ดระดับ rare ๆแล้วนะครับ ไปดูระดับ legend นี่ legend คือสีม่วงนะเกมเนี้ย โอ้อยากเล่นคนนี้จังเลยอ่ะนี่อะไรเนี่ย cleric วะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เออนี่คนนี้เป็นนักเวทนะครับ เราเราดูรูปได้นะเห็นปะรูปสัญลักษณ์อะ สีส้มก็คือเป็นอาชีพหลักนะครับ แล้วก็สีขาวเป็นอาชีพรอง คนนี้คือ main เป็น main เป็นนักเวทนะครับ แล้วก็ sup เป็น cleric นะครับ น่าสนใจมาก โอ้โห คนนี้ main เป็นนักเวทใช่ป่ะ เอาไม่ใช่ main เป็น cleric support เป็นไอตัวของ assassin ครับเซ็กซี่มาก นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราหาการ์ดมาได้เนี่ย มันก็จะได้เล่นอาชีพอื่น ต้องเรียกว่าเล่นเป็นตัวละครอื่นจะดีกว่าเนาะเออเล่นเป็นตัวละครอื่นนะครับ ดูดิสีแดงก็มี อืมสีแดงนี่ epic นะ สู้ legend ไม่ได้นะ เกมนี้คือจะบอกว่า epic สู้ legend ไม่ได้นะฮะ legend เป็นสีม่วงนะครับ โอ้โห คนนี้ใส่ชุดแหวกซะแบบว่าสุดยอดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ว่าผมได้การมาจากไหนครับ คือผมเล่นไปเรื่อยๆเว้ย แล้วผมได้เจ้านี่มา จากกิจกรรมเป็นของขวัญอะ แล้วบางทีมันเปิดมาแล้วมันได้เป็นการ์ดเว้ย เออ อ่ะลองเปิดดูแล้วกันได้อะไรบ้าง ได้ใบ warp ได้ของนู่นนั่นนี่ เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เออ Greater Class Event เอากดดิ นี่ไงได้คาร์ดใหม่ นี่ไงครับ ได้มาสองใบ ดูดิ ได้ใครอ่ะ โอ้ ได้เป็น Orc Warlock ครับผม ก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ได้กระสุนวิญญาณมา สองพัน อันด้วยเมื่อกี้ ดูคาร์ดนี้ได้อะไรอีก ซ้ำปะเนี่ย ซ้ำไง มีแล้วไง อ๋อไม่มีไม่มี อันนี้วิสาทผมยังไม่มี ผมมีแต่ไอตัวของ คีริกใช่ไหมผมเล่นคีริกมา นี่ครับ มาอีกแล้วครับผม แล้วสังเกตนะ อันนี้มีสองใบขึ้นเลขสองด้วย <laughs> แสดงว่าได้ซ้ำมาขึ้นเลขสองด้วย ได้ซ้ำมามันจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะว่ามันเก่งขึ้นหรือเปล่า เนี่ยก็ตามเนี่ยครับ ก็มันจะมีระบบคลาสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดร้านค้าดูดีกว่าว่ามันมีให้ซื้อไหมร้านค้าคือเห็นป่ะคำว่า shop บรรทัดแรกอันแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเมนูขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่าร้านค้าเนี่ยมันยังคงเป็นภาษาเกาหลีอยู่นะ แล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีหลายหมวดเลย หมวดที่เป็นอันเนี้ยก็คือจะเป็นที่ขายตัวละครด้วยสุ่มกระปองนะ อันนี้สุ่มนะ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นรูปผ้าคลุมคืออะไร อันเนี้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะครับเกมนี้จะเรียกอากาเชียนนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ซึ่งระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีนะครับ มันจะอยู่ข้างๆคลาสเลยเห็นปะเนี่ย อ่าก็ได้จากกิจกรรมเหมือนกันครับ สามารถที่จะเรียกออกมา แล้วก็จะเพิ่มความสามารถด้วยดูด้านขวาเห็นไหมอย่างตัวเนี้ยโบนัส อี เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Blessing สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักสามร้อย All Damage หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย พวกนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันเปิดกงเปิดการ์ดจากกิจกรรมต่างๆได้มาเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นค่อนข้างที่ที่เยอะใช้คำนี้แล้วกันภาพสวยลูกเล่นเยอะนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เมืองกันต่อนะครับ มีอะไรต่อหน้าอ่า purchaser นะครับ ซึ่งคนนี้ต้องบอกว่าไงดี คนเนี้ยมันเป็นคนที่เอาไว้ขายของหรือขายขยะครับ คือดูด้านขวาเนี่ยมันจะมีขยะด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เราเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ด้วย ถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนคลาสไปนะอ่าแล้วก็สามารถที่จะแตะแตะแตะขายได้ครับ อย่างเช่นอันเนี้ยผมจะไม่เอาแน่นอนแล้ว แตะสองครั้งนะ ถ้าไม่สองครั้งมันจะไม่ไป หรือเราจะมาเซตด้านซ้ายก็ได้ Auto Trade Setting ด้านซ้ายครับ เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะขายของอะไรบ้าง เนี่ยผมก็เลือกสีขาวไว้เรียบร้อยแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ confirm setting นะครับ แล้วด้านขวาก็กด auto submit มันก็จะเอาของใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ confirm ได้ นี่แบบนี้เป็นต้น อ่า ก็ขายของได้อะไรได้นะครับ หลังจากนี้มีใครอีก มีอันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้อันนี้เราไปแล้วที่คนที่อยู่ข้างๆเสาใช่ไหมครับ ไอ N Hazard Please เนี่ย ต่อไป Clan Merchant ครับ ก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับ clan เกมนี้ก็มี clan นั่นแหละนะก็ถ้าเกิดเรามี clan แล้วก็ทำกิจกรรมของ clan เนี่ย มีแต้มก็มาแลกที่คนนี้นะครับ นี่ เห็นไหม อ่า แล้ว clan อยู่ตรงไหน อ่ะ เปิดดูเลยนะครับ ที่เมนูด้านขวาบนนะครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะมีระบบ clan เปิดขึ้นมา บรรทัดรองสุดท้ายเลยเห็นไหมครับ เมนูแรกระบบ clan เห็นไหมครับ เนี่ยแหละ clan เนี่ยผมเข้ามาตั้งแต่วันแรก ๆ แล้ว มันยังคงอยู่แต่คนไม่มีใครเล่นแล้ว <laughs> โอเค check in ได้นะครับ นี่ check in นะครับ ก็จะได้แต้มไอตัวเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็มี donation ก็คือการบริจาคใช้เงินในเกมหรือเงิน cash ก็ได้ แล้วก็ดู member เห็นไหมครับ ไม่มีใครออนไลน์เลย มีผมคนเดียว เห็นไหม เขาเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะครับ อ่ะก็มี clan hall ด้วยนะครับ ต้องให้หัวหน้ากิลเนี่ยเป็นคนซื้อนะครับ เช่าต้องใช้คำว่าเช่าดีกว่า ต้อง clan level สามด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เงิน หนึ่งล้านอ่ะ จะสามารถเข้าไปใน clan hall ได้นะครับ การจัดการก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นหัวหน้ากิลเป็นคนจัดการนะครับ Benefit นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของ clan นะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าเข้า clan แล้วช่วยกันบริหารจัดการ clan เนี่ยให้ clan มันเลเวลสูงขึ้นเนี่ยจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี โบนัสด้วย ได้รับ status เพิ่มเติมต่างๆ เพียบเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ไอตัวขายของก็จะมีคนมาขายของมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเล่นจริงจังเนี่ย หา clan อยู่ซะ หา clan อยู่ซะนะฮะ แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อนะครับ คนถัดไปครับ Priestess of Healing คนนี้ก็คือต้องบอกว่าไงดี เวลาที่เราตายอ่ะของมันตกนะ ของมันตกแต่ว่าเราสามารถมาที่คนเนี้ย Priestess of Healing เนี่ยเพื่อที่จะกู้ของกู้ทรัพยากรหรือว่ากู้ อี เอ็กซ์ พี ได้ มันมี อี เอ็กซ์ พี ลดด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดูก่อน อ่านี่นี่นี่จริงด้วยจริงด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเนี่ยเราสามารถมากู้ได้นะครับ แล้วก็ฟรีวันละห้าครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าหมดโควต้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะต้องใช้เงิน cash นั่นเองครับ สามารถกู้ เอ็กซ์ พี ได้กู้ item ได้เห็นไหม เวลาตายจำไว้นะวิ่งมาหาคนนี้ด้วยนะครับเผื่อมีของสำคัญตกไปครับ ส่วนคนสุดท้ายที่อยู่ในเมืองกรูดิโอนะครับ อันนี้เมืองกรูดิโอหรือดีออนวะดีออนใช่ไหมเออ ก็จะเป็นตัวของการซื้ออุปกรณ์ครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องมาก็ได้ครับ มันมีขายแค่อุปกรณ์ระดับสีขาว ซึ่งเราได้จาก quest อยู่แล้ว อ่าเห็นปะเราเราได้จาก quest อยู่แล้วอะเราไม่ต้องมาซื้อก็ได้นะครับ ในเมืองนี้นะ ในเมืองเมืองในอนาคตอาจจะมีของมากกว่านี้ ทีนี้ แล้วของอ่ะเราจะอัปเกรดหรือว่าเราจะได้ของที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไงนะครับ มันจะมีระบบ craft บรรทัดที่สามเห็นไหมเมนูแรกเลย เนี่ยมันสามารถ craft ของได้นะ อย่างเช่นอ่าผมเป็น cleric ใช่ไหมครับ ผมจะ craft item ชิ้นนี้ขึ้นมา มันจะมีบอกด้านขวาใช้ตังค์เท่าไหร่และใช้อะไรบ้างอ่าอย่างเช่นในนี้มันใช้ทรัพยากร quality ไอไอเพชรอะนะ Jewel ใช่ไหมครับ ผมสามารถแตะเข้าไปดูได้ครับ แล้วกด craft มันก็จะบอกว่าใช้อะไร ถ้าเกิดว่าไม่พอเราแตะดูได้อีกนะครับที่ item มันจะมีบอกซอสใช่ไหมครับว่ามันมาจากที่ไหน แล้วเราก็สามารถแตะ ดูได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะไปล่าไหมเห็นไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดอยากได้ของที่มันระดับดีขึ้นเนี่ย ถ้าไม่ drop มาก็คือต้อง craft เอานะครับ ซึ่งมันก็ craft ได้ทุกส่วนนั่นแหละ อื่นๆก็มีนะพวกอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยนะครับ มีมีเหมือนกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเกมนี้มีระบบการ craft ด้วย มันไม่ค่อย drop นะ ผมเล่นมา ยี่สิบห้า เวลแล้วเนี่ย มันไม่ drop ของอะไรเลย มัน drop แต่ของสีขาวอะของสีเขียวผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ อ่า แล้วทีนี้พูดถึงเรื่องของ ขอพูดถึงเรื่องเลเวลด้วยแล้วกัน พอดีเลเวลเนี่ย ดูด้านซ้ายล่างนะครับ พอดีรูปผมบังอยู่เห็นไหม เราแตะที่เลเวลของเรานะครับ มันจะขึ้น stat ขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนเวลาที่เรา level up ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันสามารถเพิ่ม status ได้ มันก็จะมีให้เราเพิ่ม อ่าผมเพิ่ม INT มารัวๆเลยเห็นไหมครับอ่าเพื่อที่จะได้โจมตีแรงขึ้น ถ้านักเวทอ่ะมันจะมีให้เพิ่มแค่นี้แหละ strength dex int ถ้าเป็นอาชีพอื่นก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่ละอาชีพมันจะ อาจจะนะต้องใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่าไม่เคยเล่นอาชีพอื่นเหมือนกัน อาจจะมี status ให้อัพไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ลองดูกันแล้วกันนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามัน reset ได้นะ แต่ว่าต้องใช้ elixir สิบ อัน อันนี้น่าจะต้องไปซื้อมานะครับ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการตีบวกก็แล้วกัน เมื่อกี้พูดไว้แต่ว่าลืมทำให้ดูใช่ไหมครับ การตีบวกเนี่ยเราต้องมีพวก คัมภีร์พวกนี้ก่อน ก็ได้จาก monster ได้จาก quest นั่นแหละ เราแตะมันสองครั้งนะครับ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา เราจะตีบวกอะไรเห็นไหมครับ เนี่ย ตีบวกเลย มันก็จะ defense มากขึ้นอะไรมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ส่วนที่ท่านผู้ชมต้องรู้เพิ่มเติม ถ้าเกิดที่ผมนึกออกก็คือดูด้านขวาบนอะ quest อันนี้แหละ อันนี้คือจะมีพวก quest แบบ achievement หรืออะไรด้วย บางทีแบบเราซื้อหนังสือ skill เยอะเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง เงินใช่ไหมครับ การที่เราจะได้เงินเนี่ย ก็คือได้จากการทำ quest แล้วก็พวก achievement พวกนี้ด้วย เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันมีจุดแดงๆใช่ไหมครับ อ่า พวกนี้แหละก็อย่าลืมมารับรางวัลนะ แล้วก็มีแจกคลาสด้วยไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้คลาสแล้ว แล้วก็เดี๋ยว login ไปเรื่อยๆนะครับ ของเดือนนี้เดี๋ยวก็จะได้คลาสใหม่เป็นระดับสีฟ้าขึ้นไปครับ แล้วก็ช่วงนี้มีกิจกรรมอ่าได้ตัว ของขวัญนะครับ แล้วก็ได้ตัวไอ้แต้มกิจกรรมด้วยเอาไว้แลกของเนาะ เนี่ยขึ้นแดงๆอ่ะลองเข้าไปเช็คดูนะครับ นี่ไงได้มาหลายอันเลยอ่ะผมกดใช้เลยแล้วกัน โอ้อะไรวะ อืมอ๋อนี่เป็น enhance นั่นเองครับ เป็น enhance ไอตัวของเนี่ยแหละที่เราได้มาเนี่ยแหละ ก็คือเป็นแหวนนะครับ แหวนนี้บวกอะไรเอ่ย กดค้างดูดิ อ๋อ ความแม่นบวกหนึ่ง อืม เพิ่ม damage ของอาวุธด้วยบวกสี่ อ๋อเหรอ โอ้ status เพียบเลยนะเนี่ย status เพียบเลยอะแต่ว่าต้องตีบวกก่อนนะ ถ้าบวกห้าจะได้ไอ้นั่นเพิ่มบวกหกจะได้นั่นเพิ่มบวกเจ็ดได้นี้เพิ่ม ก็เข้าใจแล้วมันให้ ไออุปกรณ์ ตีบวกมากับแหวนอันนี้เลย เพราะว่ามันแจกมานั่นเองนะครับ เอาละอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องดูสิไหนๆก็แจกมาเยอะแล้ว นี่อะไรเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เป็นใบตีบวกซะส่วนใหญ่ แต่มันมีเวลาด้วยต้องรีบใช้นะ เปิดรัวๆแล้วกันเผื่อมีคลาสมาให้ใช้ ส่วนใหญ่เป็นใบตีบวกอ่ะโหอย่างงี้ฟินเลยอ่ะ เออเอาไปตีบวกให้หมดเลย เนี่ยตีบวกตีบวกตีบวกทั้งนั้นเลยอย่าลืมรีบใช้นะ เพราะว่ามีเวลากำกับไว้ด้วยนะครับต่อวันนะฮะ นั่นแหละก็ลองรับดูเนี่ยอีเมลแจกของใช่ไหมอ้าวรับให้หมดเลยนี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนระบบอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงก็ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจมี พี วี พี นะเกมนี้มี พี วี พี นะครับมี dungeon นะครับแล้วก็มี codex ที่ที่น่าสนใจนะ codex คือถ้าเกิดเรามีของแต่เราไม่ใช้อะเราเอามายัดในหนังสือได้เออนั่นแหละยัดในหนังสือครบเซตแล้วจะได้ความสามารถเพิ่มเติมเพราะนั้นเราได้อาวุธอาชีพใหม่มาก็อย่าเพิ่งขายแล้วกันของเรามาดูใน codex ก่อนว่าเรายัดเข้ามาในหนังสือหรือยัง ถ้ายัดเข้ามาแล้วก็นั่นแหละเอาไปขายได้ถ้ายังไม่ได้ยัดก็อย่าลืมมายัดจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็น่าจะมีราวๆนี้นะที่สำคัญสำคัญในช่วงแรกนะครับผมว่าจะรอให้มันมีภาษาไทยหรือว่าอะไรอย่างเป็นทางการก่อนแล้วค่อยเจาะลึกกันอีกทีเพราะว่าเป็นเกมที่มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูก่อนกันแล้วกันก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเราไปดู setting กันนิดนึงนะครับ คือ setting เนี่ย ที่สำคัญจริงๆมันจะมีตรง config ครับ อ่าคือเรื่องของการใช้ potion เห็นไหม กี่เปอร์เซ็นต์ใช้ได้นะครับแล้วก็มีให้ใช้ mana ด้วยแต่มันดันเลือกไม่ได้ไง อ่ามันเลือกไม่ได้นะครับว่าจะใช้ potion อะไรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเราซื้อยามาเนี่ยต้องเป็น red นะถ้าเป็นพวก orange หรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วก็เรื่องของกราฟิก ก็จะอยู่ในส่วนของ setting ซึ่งเขาจะ ปรับได้ไม่เยอะครับมันอยู่ที่มือถือเราอะมือถือเราไหวแค่ไหนมันก็จะปรับได้แค่นั้นอะ ลองดูนะลองดูนะเห็นว่ามันมีแค่นี้เองไม่ได้มีให้ปรับละเอียดมากนักนะครับ กด custom ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็น่าจะมีราวๆนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็รอให้มันมีภาษาไทยก่อนกันแล้วกันนะครับสรุปจุดเด่นของมันที่ผมชอบนะคือมันก็ auto เอ็ม เอ็ม โอ นั่นแหละอ่ะพูดตรงๆนะ auto เอ็ม เอ็ม โอ นั่นแหละก็อาจจะระบบการเล่นอาจจะไม่ได้โดดเด่นกว่าเกมอื่นอะไรมากนักแต่ที่ผมชอบจริงๆก็คือระบบคลาสที่ทำให้เราแบบสามารถไปเล่นอาชีพอื่นได้หรือว่าไปเล่นตัวละครอื่นๆได้อย่างเนี้ยแต่ว่ามันต้องเติมเงินไง
마 의 왕국도.
ถ้าไม่เติมเงินก็อาจจะเปิดแกปองหาพวกนี้ยากได้ยากนิดนึงอ่ะใช้เขาได้ละกันได้ยากนิดนึงอ่ะก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดมันลง store ไทยหรือว่ามีภาษาไทยอะไรเงี้ยมันน่าจะฟินมากกว่านี้นะครับก็แค่นี้ก็แล้วกันสำหรับเนี่ยสอง Mobile นะครับก็มาแจ้งกันคร่าวๆนะว่าภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับ